สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรื่องราวดีๆ ทางด้านสุขภาพ การแพทย์ การแพทย์แผนไทยสมุนไพร กับหมอพิเชษฐ์ทาง YouTube Channel หมอพิเชษฐ์ คลิปนี้ก็จะเป็นการตรวจร่างกายผู้ป่วยต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ เป็นเรื่องของการตรวจบริเวณหัวเหน่า เราเรียกเป็นภาษาแพทย์แผนปัจจุบันว่า perineum นะ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นทวารหนัก เราเรียกว่า anus นะ บางทีก็เรียกว่าด้านหน้าบางทีก็เรียกว่า genitalia แปลว่าการตรวจอวัยวะสืบพันธุ์ ซึ่งในคลิปที่แล้วเนี่ยก็พูดให้ฟังไปแล้วว่าการตรวจทวารหนักทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ยก็จะตรวจยังไงได้ประโยชน์ยังไง แล้วก็พูดถึงการตรวจบริเวณอวัยวะสืบพันธุ์เพศชายแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเป็นการตรวจบริเวณ perineum หรือบริเวณหัวเหน่าของผู้หญิงนะครับ เป็นการตรวจอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิงนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาเราจะตรวจเรื่องของอวัยวะสืบพันธุ์เพศหญิง ก็จะแยกออกเป็นการตรวจด้วยวัตถุประสงค์ของการวินิจฉัยโรคทางนรีเวชนะ โดยที่ไม่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์ กับอีกส่วนหนึ่งคือเป็นการตรวจทางสูติศาสตร์ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์และการคลอด เพื่อจะดูความก้าวหน้าของการคลอดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจในสองวัตถุประสงค์ เรียกว่าตรวจทางนรีเวชกับตรวจทางสูติศาสตร์นะครับ ซึ่งการตรวจทางนรีเวชเนี่ยนะครับ ปกติเราก็จะดูตั้งแต่ลักษณะภายนอกบริเวณเนินหัวเหน่านะครับ บริเวณแคมใหญ่ แคมเล็ก บริเวณคลิตอริส บริเวณปากช่องคลอด แล้วก็ต่อมบาโทริน ซึ่งเป็นต่อมผลิตน้ำมันบริเวณแคมเล็กนะครับ ตรงนี้ก็ดูผนังช่องคลอดอะไรต่างๆนะ ซึ่งการตรวจตรงนี้เราอาจจะเรียกเป็นภาษาแพทย์แผนปัจจุบันว่าการตรวจ พี วี พี วี ก็มาจากคำว่า per vaginal examination per ก็แปลว่าผ่าน vaginal ก็ช่องคลอด examination ก็แปลว่าการตรวจนะครับ ซึ่งตรงนี้นะฮะ ก็เวลาเขาตรวจเขาก็จะเรียกว่าดูตั้งแต่ส่วนแรกก็เรียก เอ็ม ไอ ยู บี เอ็ม ไอ ยู บี มาจากคำว่า mons pubis นะครับ เนินหัวเหน่า I ก็คือ introitus ช่องทางเข้าปากทางช่องคลอดนะ U ก็คือ urethra ท่อปัสสาวะ แล้ว B ก็คือบาโทรินนะ ต่อมบาโทริน ซึ่งผลิตน้ำมันไขมันที่อยู่ใน ผนังของช่องคลอดบริเวณแคมนะครับ โดยเฉพาะบริเวณแคมเล็กนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีความผิดปกติได้ แล้วก็เรียกกันเวลาเขาบันทึกการตรวจก็บอก เอ็ม ไอ ยู บี ปกติผิดปกติอย่างไร ในผู้หญิงเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นทางการแพทย์แผนไทย เขาจะเรียก โพรงหรือช่องว่างที่ติดต่อระหว่างร่างกาย ภายในร่างกาย กับภายนอกนี้ว่าทวาร ซึ่งเป็นอากาศธาตุ เขาเรียกว่าทวารทั้งเก้าทั้งสิบ ทวารทั้งเก้าก็คือในผู้ชาย ทวารทั้งสิบก็จะเป็นของผู้หญิง เพราะของผู้หญิงเนี่ยท่อปัสสาวะกับช่องคลอดจะแยกกันคนละท่อนะฮะ ตรงส่วนบนจะเป็นท่อปัสสาวะซึ่งมีขนาดเล็ก มีความยาวประมาณสักสองเซนติเมตรนะครับซึ่งการที่ผู้หญิงมีท่อปัสสาวะสั้นนี่เองนะครับเมื่อมีเชื้อโรคที่ผ่านมาทาง ทวารหนักหรือทางช่องคลอดแล้วก็เข้าไปในท่อปัสสาวะมันเข้าไปแป๊บเดียวมันก็ถึงกระเพาะปัสสาวะก็ทำให้ผู้หญิงเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบปัสสาวะแสบขัดกระปิบกระปอย ปัสสาวะกั้นหรือรู้สึกเหมือนปัสสาวะสะดุดแสบขัดเนี่ยได้ง่ายจากการมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับซึ่งต่างจากผู้ชายผู้ชายนี่ก็อย่างน้อยก็ประมาณสักสิบเซนติเมตรกว่าเชื้อโรคจะไปถึงข้างในนะไปถึงกระเพาะปัสสาวะมันใช้เวลานานก็แบ่งตัวแล้วก็ทำให้เกิดการอักเสบบริเวณท่อปัสสาวะนะผู้ชายก็จะมีปัญหาเรื่องท่อปัสสาวะอักเสบมากกว่ากระเพาะปัสสาวะอักเสบในขณะที่ผู้หญิงก็จะมีปัญหาเรื่องกระเพาะปัสสาวะอักเสบมากกว่าท่อปัสสาวะอักเสบนะครับ ก็หลังจากที่เราดูลักษณะภายนอกทั่วๆไปคือ เอ็ม ไอ ยู บี นะครับนะดูเนินหัวเหน่าดูปากช่องคลอดดูท่อปัสสาวะมีหนองมีอะไรออกมาไหมนะดูต่อมบาโทรินแกรนมันมีการอักเสบบวมแดงไหมนะหลังจากนั้นก็จะตรวจดูลักษณะของช่องคลอดนะครับดูลักษณะของช่องคลอดผนังช่องคลอดนะในช่องคลอดมีตกขาวมีของสิ่งคัดหลั่งนะมีแผลมีความผิดปกติของสีช่องคลอดมีก้อนเนื้อมีอะไรผิดปกติไหมแล้วจากช่องคลอดก็จะไปต่อที่มดลูกสิ่งที่เราจะเห็นใน ช่องคลอดก็จะเห็นปากมดลูกออกมาก็จะเห็นตัวปากมดลูกนะครับซึ่งตัวปากมดลูกเนี่ยในผู้หญิงก็ถือว่าเป็นจุดเสี่ยงสำคัญอย่างหนึ่งที่จะบริเวณปากมดลูกเนี่ยอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของเนื้อเยื่อของเซลล์กลายเป็นเนื้อร้ายเป็นเนื้องอกมะเร็งที่เราเรียกว่ามะเร็งปากมดลูกได้ง่ายแล้วก็เจอได้เยอะโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์แล้วหรือมีเพศสัมพันธ์กับคนหลายคนซึ่งตรงนี้อาจจะมีความเสี่ยงแต่เดิมเราก็ไม่ทราบนะว่ามันเกิดจากอะไรแต่ปัจจุบันเรารู้แล้วว่ามันเกิดจากการติดเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งก็เรียกว่า Human Papilloma Virus ซึ่งมีอยู่หลาย สายพันธุ์ด้วยกันนะเช่นสายพันธุ์ที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูกได้บ่อยๆเช่น สิบหก สิบแปด พวกนี้นะฮะซึ่งเกิดการติดเชื้อเรื้อรังปุ๊บมันก็จะไปทำให้บริเวณปากมดลูกมันเกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์แล้วก็ทำให้เกิดเป็นเนื้อร้ายเป็นมะเร็งเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้ก็เลยมีการฉีดวัคซีน เอช พี วี เพื่อป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะเช่นถ้าฉีดในเด็กที่ยังไม่เข้าสู่วัยสาวเช่นเด็กจบป หกเนี่ยฉีดเลยนะยังไม่มีโอกาสที่จะมีเพศสัมพันธ์ไปสัมผัส เชื้อไวรัส เอช พี วี จาก ที่มันเกาะอยู่บริเวณขนหัวเหน่า นะได้เนี่ยตรงนี้เขาอาจจะฉีดแค่เข็มเดียวแต่ถ้าใครที่มีเพศสัมพันธ์แล้วนะวัยสาวมีเพศสัมพันธ์แล้วความเสี่ยงเยอะเขาก็จะฉีดสองเข็มก็เป็นเรื่องของการฉีดนะเป็นการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันมะเร็งปากมดลูกนะครับนะทีนี้พอเห็นปากมดลูกปุ๊บส่วนใหญ่แล้วปากมดลูกก็จะ ปิดนะครับ ปากมดลูกจะปิด ปากมดลูกของคนที่ไม่ตั้งท้องเนี่ยมันจะหนาประมาณสองเซนนะครับสองเซนก็จะมีทำให้มันมีเหมือนกับถ้าเป็นประตูก็บอกมีประตูด้านนอกกับด้านใน ประตูด้านนอกกับประตูด้านในเนี่ยนะประตูด้านนอกนะรูเปิดด้านตรงส่วนนอกเขาเรียก external os os ก็คือรูเปิด แล้วด้านในก็เป็น internal os มันห่างกันประมาณสักสองเซนติเมตรแล้วมันจะเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งมาก ใครจะเอาอะไรแหย่เข้าไปเนี่ยไม่ได้ นะเราก็ดูว่าบริเวณปากมดลูกนั้นมันมีมูกอะไรออกมาผิดปกติไหมมีเลือดออกมาไหมบริเวณปากมดลูกอ่ะเวลาสัมผัสแล้วมันมีเลือดไหลง่ายไหมมีรอยแผลมีรอยเขาเรียกมีรอยโรคอะไรที่ผิดปกติบริเวณปากมดลูกหรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นการที่จะดูกันนะการที่เราจะเห็นภายในช่องคลอดไปจนถึงบริเวณปากมดลูกได้เราก็ต้องใช้เครื่องมือ เข้าไปเครื่องมือตัวนี้ลักษณะคล้ายๆปากเป็ดเขาเรียกครีมปากเป็ดนะหรือ speculum นะครับหรือ speculum พอเราใส่ไปเนี่ยนะครับตอนแรกก็ก็จะใส่แบบขวางๆเนี่ยนะฮะใส่ใส่ไอ้ใส่แบบเนี้ยตรงนี้เป็นช่องคลอดใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็บิดแล้วก็ถ่างออกมามันก็จะมีช่องให้เราส่องไฟเข้าไปเราก็จะเห็นผนังช่องคลอดจะเห็นปากมดลูกเห็นลักษณะความผิดปกติอันนี้ก็จะเป็นการดู นะครับเป็นการดูเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นการตรวจด้วยการคลำนะการคลำก็คือว่าหมอก็จะใส่นิ้วเข้าไป นะดันอยู่ที่บริเวณใส่เข้าไปทางช่องคลอดไปดันอยู่ที่ปากมดลูกใช่ไหมดันอยู่ที่ปากมดลูกนะถ้าเราโยกปากมดลูกดูแล้วถ้าคนไข้มีการอักเสบผิดปกติที่บริเวณมดลูกหรืออุ้งเชิงกรานก็อาจจะมีเจ็บได้และบริเวณสองข้างของปากมดลูกเนี่ยนะครับมันจะมีผนังกั้นไว้นะไม่ให้ไม่ให้สัมผัสกับช่องคลอดแต่ว่าแนวนั้นอ่ะมันจะเป็นแนวของปีกมดลูกเขาจะเรียกกันว่า cul-de-sac นะครับถ้าเราไปโยกตรงนั้นคือโยกบริเวณส่วนที่ตำแหน่งตรงกับปีกมดลูกนะฮะถ้าเกิดการเจ็บนะครับโยกปากมดลูกก็เจ็บโยกปีกมดลูกก็เจ็บอันนี้ปากเจ็บปีกเจ็บแล้วถ้ามีการกดที่บริเวณท้องน้อยแล้วมีการกดเจ็บนะกดแล้วยกมือขึ้นปล่อยเจ็บกดปล่อยเจ็บด้วยกดเจ็บกดปล่อยเจ็บปากปากคือปากมดลูกนะเจ็บแล้วปีกคือปีกมดลูกเจ็บด้วยอันนี้ก็สะท้อนถึงการมีลูกอักเสบมีปีกมดลูกอักเสบหรือเรียกรวมๆกันว่าเป็นอุ้งเชิงกรานอักเสบ ซึ่งตรงนี้ในทางการแพทย์แผนไทยก็จะมีโรคที่อยู่ในคัมภีร์มุจฉาปักขันธิกานะครับที่จะช่วยดูตรงนี้ได้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งของการคลำก็คือถ้าเราใส่ถ้าหมอใส่นิ้วเข้าไปในช่องคลอดแล้วไปดันที่ปากมดลูก ดันเสร็จปุ๊บมือหมอที่อยู่ข้างนอกก็ประคำที่บริเวณหน้าท้องเพื่อจะดูว่า มีการดันยอดมดลูกมาโดนมือเราในตำแหน่งไหนของหน้าท้องก็เขาก็จะเทียบกับว่าถ้ามดลูกปกติมันจะไม่ไม่พ้นกระดูกหัวเหน่าถ้ามันพ้นออกมาเขาก็จะดูว่ามันพ้นออกมาแล้วเนี่ยมันเทียบเท่าได้กับมดลูกของคนท้องกี่สัปดาห์กี่สัปดาห์ก็สะท้อนว่านั่นนะคือการมี มดลูกโตนะครับมดลูกโตซึ่งอาจจะเกิดได้หลายสาเหตุเช่นในคนที่มีอายุแล้ว สี่สิบห้าสิบ ปีขึ้นไปพวกนี้ก็อาจจะมีก้อนเนื้องอกธรรมดาเขาเรียกไมโอมายูเทอไรที่ตัวมดลูกก็จะทำให้มดลูกมันโตขึ้นได้นะครับนี่ก็เป็นกระบวนการตรวจ ภายในนั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็นการตรวจ อวัยวะสืบพันธุ์ของเพศหญิงนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะสามารถที่จะทำให้เรา ช่วยในการวินิจฉัยความผิดปกติของโรคได้นะครับ การตรวจบริเวณหัวเหน่า ในอวัยวะเพศชายอวัยวะเพศหญิงที่เล่ามาในสองตอน ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัว ช่วยในการ วิเคราะห์โรคเป็นข้อมูลประกอบที่สำคัญในการตรวจวินิจฉัยวิเคราะห์โรคที่อยู่ในคัมภีร์มุจฉาปักขันธิกานะครับคัมภีร์มุจฉาปักขันธิกาก็จะมีการพูดถึงโรคที่ว่าด้วยทุราวสาน้ำปัสสาวะผิดปกติ โรคไส้ด้วนไส้ลามนะนะ โรคมุตกิตฤดูขาวนะโรคอุปทมนะโรคมุตฆาตนะบางโรคก็มีในผู้หญิงเท่านั้นบางโรคก็มีในผู้ชายเท่านั้นเช่นโรคไส้ด้วนก็มีในผู้ชายเท่านั้นนะครับพวกนี้ก็จะเกิดความผิดปกติอาจจะเข้าได้กับพวกโรคติดเชื้อทางเพศสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดการอักเสบของท่อปัสสาวะในผู้ชายเช่นการอักเสบจากโรคหนองในหรือโกโนเรียนะตรวจพบก็จะมีหนองขาวๆขุ่นออกมาหรือเป็นหนองเหลืองๆออกมาก็เป็นหนองในเทียมก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นหรือเป็นการติดขัดจากการมีนิ่วในท่อปัสสาวะพวกนี้ก็จะอยู่ในกลุ่มของโรคที่อยู่ในคัมภีร์มุจฉาปักขันธิกาถ้าในผู้หญิงที่จะมีแต่เฉพาะในผู้หญิงก็เช่นโรคมุตกิต นะมุตกิตก็คือโรคที่มีการตกขาวนะตกขาวออกมาทางช่องคลอดนะซึ่งตกขาวเขาก็จะแบ่งจำแนกออกเป็นหลายกลุ่มนะครับเป็นชนิดที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ซึ่งแต่ละชนิดก็มีอาการที่แตกต่างกันไปซึ่งมันก็จะเทียบเคียงกับโรคทางแผนปัจจุบันได้เช่นมีการตกขาวมากกลิ่นเหม็นอาจจะไปทางมะเร็งปากมดลูกหรือการตกขาวนะคล้ายแป้งเปียกแป้งมันนะมีการคันก็อาจจะเป็นตกขาวจากช่องคลอดอักเสบจากเชื้อราตกขาวขุ่นเป็นฟองเหลืองมีกลิ่นนะอาจจะเป็นตกขาวจากการมีพยาธิอยู่ในช่องคลอดนะครับเป็นช่องคลอดอักเสบจากพยาธิหรืออาจจะมีการตกขาวกลิ่นเหมือนปลาแห้งปลาเค็มนะลักษณะแบบนั้นแล้วก็มีการแสบเจ็บในช่องคลอดนะพวกนี้ก็อาจจะเป็นการตกขาวจากการติดเชื้อแบคทีเรียก็ได้แต่ทั้งหมดนั้นน่ะถ้าไปดูในคัมภีร์มุจฉาปักขันธิกาเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าโรคมุตกิตนะครับ เป็นไงบ้างครับนะฮะการตรวจร่างกายในส่วนที่หกนะครับเป็นการตรวจหัวเหน่าก็คืออวัยวะสืบพันธุ์เพศชายเพศหญิงแล้วก็การตรวจทวารหนักซึ่งตรวจได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วข้อดีของการตรวจทวารหนักก็คือการตรวจทางด้านหน้าในผู้ชายก็สามารถตรวจความผิดปกติของต่อมลูกหมาก ว่ามีต่อมลูกหมากโตผิดปกติไหมนะครับและในผู้หญิงนะฮะก็จะเหมาะสำหรับผู้หญิงที่ยังไม่มีเพศสัมพันธ์นะฮะหญิงก็อาจจะไม่เหมาะที่จำเป็นที่ว่าเฮ้ยเขาต้องตรวจมดลูกตรวจปีกมดลูกดูเนี่ยจะมาตรวจภายในซึ่งเขาไม่เคยมีเพศสัมพันธ์มาก่อนเขาก็จะจะอายหรืออาจจะกลัวเจ็บหรืออะไรเนี่ยหมอก็อาจจะเลี่ยงไปตรวจมดลูกโดยการตรวจผ่านทางทวารหนักก็ได้ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้ลักษณะแบบนี้เยอะนะครับก็จะทำให้สามารถบอกความผิดปกติของมดลูกของปีกมดลูกได้เช่นกัน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ